มันมีบุคคลคนหนึ่งถูกยิงตายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนคนนี้เขาชื่อว่าหมีขาวป่าบอน
อืม
หรือชื่อจริงก็คือนายประสานคงนุ่น
ใช่ค่ะ
ย้อนภาพกลับไปตอนนายประสานถูกฆ่าก่อนก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะเพราะว่าคดีนี้สำคัญตรงที่ว่า เราเคยไปทำข่าว
อืม
หมีขาวป่าบอนเนี่ยเห็นบอกว่าคุณประสานโดนยิงที่หัวแล้วก็ลำตัวอ๋อที่เจ้าตัวตายอยู่ตรงรถไถเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่25 กุมภา
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วคดีนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตำรวจคือต้องบอกก่อนว่าหมีขาวใช่ไหมเขาเป็นลูกน้องใครเม
เสี่ยแป้งนาโนดค่ะเป็นลูกน้องคนสนิท
ที่หนีออกจากโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังจับไม่ได้แล้วลูกน้องเสี่ยแป้งถูกฆ่าตายอย่างโหดร้ายคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมดูผังถัดมานะฮะนี่คือวันที่หมีขาวเขาตายและขึ้นผังฮะนี่คือขบวนการที่วันนี้ตำรวจบุกจับนะฮะแล้วเป็นการจับ คนซึ่งอยู่ในระบบราชการด้วย
อืม
ดูนะฮะว่าเป็นใครและเดี๋ยวจะให้ดูวินาทีตอนบุกจับ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับบุคคลต่างๆที่ถูกรวบตัวมีคุณกรรักคุณกรรักถูกระบุว่าเป็นคนจ้างวานแล้วคุณกรรักก็เป็นคนสนิทกับนักการเมืองชื่อดัง
อืม
คุณกรรักเนี่ยในวันที่เกิดเรื่องหมีขาวถูกยิงหัวเขาเคยเปิดใจกับช่อง8 เดี๋ยวค่อยไปดูภาพเก่าคนที่สองที่โดนจับเป็นกำนันนะฮะ
อืม ค่ะ
กำนันถูกระบุว่าจะหามือปืน
อืม
คนที่สามเป็นระดับสารวัตรนะฮะถูกกล่าวหาว่ายิงสมุนของทางด้านเสี่ยแป้งใช่ไหม
แล้วก็เกี่ยวข้องกับการจัดหามือปืนค่ะ
นี่4 5 6ไล่มาเลยฮะมีมือปืนมีคนขับรถและคนชี้เป้าคุณผู้ชมเห็นคุณกรรักใช่ไหมดูภาพวินาทีบุกจับคุณกรรักฮะจาก25
ค่ะ
กุมภาสมุนเสี่ยแป้งโดนยิงตายวันนี้นาทีบุกจับกรรักฮะคนที่เปิดใจกับช่อง8บอกผมไม่เกี่ยวดูนะฮะ
ใช่ค่ะ
เกมแล้ว เปิดประตูกองปราบผู้การกองปราบมา เปิดปิดไฟ ผู้การกองปราบเข้ามาเอง
ทำไมอ่ะพี่
มีหมาย
มึงก็มีอะพี่ผมปัก
กูอะไรมึงอ่ะ
ผมผิดอะไรอ่ะ
ก็มีหมายจับ
ไม่ยังเย็นได้
มาก่อนแจ๊ค มึงไม่ต้องเล่นเล่น เปิดประตู
ตัว
มึงไม่ต้องมาเล่นเล่น
ผมเล่นเรื่องอะไรอ่ะพี่
มึงอย่า เดี๋ยวมึงจะโดน มึงอย่าเล่นเล่น
เปิดประตูครับเปิดประตูครับเปิดประตูเดี๋ยวพี่ใจเย็นผมเปิดอยู่แล้ว
ผู้การก็รออยู่
พี่ศักดาใจเย็นพี่
เขาปฏิบัติตามกฎหมาย
นะ พี่ไม่ต้องขู่ผมหรอก
เฮ้ยกูไม่ได้ขู่มึง
เอ้ย
กูไม่ได้ขู่มึง
แล้วพี่เสียงดังทำไมจับก็จับเลยพี่ผมไม่ได้รู้เรื่อง โอ้โห
สู้คดีไป
ก็พี่ไม่ต้องขู่ตะโกนอะไรก็อยู่ในบ้าน เปิดเสื้อไหม เอาเสื้อทำไมพี่จะทำอะไรอ่ะใส่เสื้อจะเข้ามาเลย
อะไรมึงอ่ะ
ใส่เสื้อก่อน
พี่ใจเย็นดิ
อะไรมึง
เข้าใจว่าเขาน่าจะรู้จักกับตำรวจ แล้วก็บอกพี่ใจเย็นๆแต่ตำรวจขอเพกลับไปตอนต้นได้ไหมมึงอย่ามาเล่นลิ้น นี่ฮะคุณกรลักษณ์ที่ถูกระบุว่าเป็นคนจ้างวานหามือปืนไปยิงลูกน้องของเสี่ยแป้ง นี่เห็นไหมฮะตำรวจก็ดุเหลือเกินกองปราบใช่ไหม
กองปราบค่ะ
นี่ เกมแล้ว แล้วเข้าใจว่านายใหญ่รออยู่ข้างนอกคือผู้การมา
ค่ะ
ลูกน้องมึงต้องรีบเปิดประตูเดี๋ยวนี้นี่
การกองปราบเข้ามาเอง
เห็นไหมเห็นไหม
มีหมาย
ประตูข้างๆก็เข้าได้ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมไม่เข้าอ่ะ ประตูข้างๆก็เปิดนี่หว่ามันโบอยู่นี่ อ๋อแต่อยากเปิดประตูใหญ่ผู้การมา
มึงไม่ต้องเล่นเล่น
เห็นไหม
มึงไม่ต้องมาเล่นเล่น
ผมเล่นเรื่องอะไรอ่ะพี่
นี่ ไม่ยิงตายก็บุญแล้วนะฮะผู้การมาประตูเล็กเข้าไม่ได้ต้องเข้าประตูใหญ่นะฮะคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันเอาขึ้นผังหน่อยทีมงานขึ้นผังหน่อยอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้นี้ไล่ทีละคนเลยนะฮะแล้ววันนี้กองปราบจับดะเลยคุณผู้ชมฮะแบบชนิดที่ว่าเขาต้องมั่นใจหลักฐานไม่อย่างนั้นคนระดับนี้ฟ้องกลับหมดแน่ๆหลังจากนั้นคดีฆ่าลูกน้องเสี่ยแป้ง 25 กุมภาพันธ์กำนันทูลมีภาพด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
กำนันทูลบ้างฮะดูนะฮะบุกรวบเลยปูพรมเลยฮะวันนี้
ไอ้ทูล พี่เจ้าที่ตำรวจ ออกมาเดี๋ยวนี้ คนในบ้านออกมาให้หมด คนในบ้านออกมาให้หมด
กำนัน
เชิญนะเดินตรงนี้ครับ เดินออกมาอีกครับอีก เดินออกมาอีก 100 เมตรอ่านหมาย
หมายค้นศาลอาญาที่
ชมครับนี่คือจับกำนันทูลอีกเหมือนกันคนต่อมามีอีกไหมเม
มีพันตำรวจโทปัญญาค่ะโอ้ขออภัยค่ะ
สารวัตรฮะ
สารวัตรค่ะ
นี่ฮะไม่เป็นไรก็ตามหมายจับเนี่ยนะฮะ นี่ดูบ้างฮะคราวนี้สารวัตรโดนค้นบ้านอีกเหมือนกัน
ค่ะ
ด้วยทางคุณปัญญาหรือพันตำรวจโทปัญญา กระทำผิดฐานร่วมกันใช้จ้างวานให้ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นะครับ มีหลักฐานตามสมควรว่า คุณปัญญา นายปัญญาหรือพันตำรวจโทปัญญา นะครับ
ครับ
ได้
ค่ะ
นี่คือขบวนการสังหารลูกน้องเสี่ยแป้งโดนจับกันระเนระนาดเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แก๊งมือปืนเปิดภาพตอนจับเลยก็ได้เดี๋ยวเวลาหมดซะก่อนเนี่ยนะฮะคำถามก็คือเฮ้ยทำไมจับแล้วกลายเป็นพวกกำนันสารวัตรถูกไหมฮะ
อืม
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วปมที่ต้องฆ่าลูกน้องเสี่ยแป้งเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้ววันนี้ตอนที่มีการบุกจับกันเนี่ยกองปราบเขาปูพรมค้นหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเรื่องคุณกรรักคนที่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นในคลิปที่ตำรวจเขาบอกว่ามึงอย่ามาเล่นลิ้นเนี่ยนะเปิดประตูให้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ คุณผู้ชมเชื่อไหมเดี๋ยวลองเปิดภาพขึ้นมาให้ดูหน่อยคุณกรรักเคยเปิดใจกับช่อง8นะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันแรกเลยที่ลูกน้องเสี่ยแป้งตายเขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยว
อืม
แล้ววันที่เกิดเรื่องเห็นบอกเข้าตั๋วเครื่องบินมาโชว์ช่อง8 ว่าเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ลูกน้องเสี่ยแป้งโดนยิงหัวมีเสียงสัมภาษณ์ตัวเก่าใช่ไหมตอนที่กรรักน่ะให้สัมภาษณ์ช่อง8อยู่ไหน
ใช่ ค่ะ ค่ะเป็นเสียง
เดี๋ยวเราเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยดิฮะ ปรากฏว่าวันนี้คุณกรรักโดน
เป็น
จับตั้งแต่ตอนเช้า
ใช่ค่ะ เป็นสิ่งสัมภาษณ์ที่ให้เอาไว้หลังจากเกิดเหตุยิงทางด้านของหมีป่าบอนนะคะซึ่งมีข่าวป่าบอนนะคะซึ่งวันนั้นเนี่ยได้มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวเราคือน้องหยกเพ็ญสิริให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เอาไว้ค่ะ
บอกว่ายังไง
บอกว่าก่อนหน้านี้ตำรวจก็เคยโทรมาถามเหมือนกันแต่ว่าผมขอบอกเลยว่าผมปฏิเสธว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะผมเดินทางไปงานแต่งที่กรุงเทพและผมก็มีหลักฐานเป็นตั๋วเครื่องบินระบุวันที่
นี่ นี่ไง
25 กุมภาพันธ์ซึ่งผู้ตายเสียชีวิตในวันนั้นด้วยเพราะฉะนั้นผมเนี่ยยืนยันไม่ได้อยู่ในพื้นที่วันนั้นอย่างแน่นอนค่ะ
อืม
ผมไม่ได้รู้จักเขาว่าเขาเป็นใคร
ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
ไม่รู้จักเลย ก็มันมีอะไรที่ว่าอะไรเขามีการทวงหนี้กับผมไง
อืม
ก็มีคน ว่าคือมีประเด็นกัน
อืม
แต่ประเด็นกับพี่นี่มันก็ไม่ได้หนักหนาเลยนะวันนั้นอ่ะเขาโทรมาหาพี่โทรมาจริง
อืม
โทรมาว่า เป็นหนี้คนนี้ไหมก็คุยกัน
เหมือนที่มีข่าวโทรมาอย่างเงี้ย
ก็โทรมาเป็นหนี้คนนี้ไหมพี่ก็บอก
ครับคุณกรรักเนี่ยถ้าดูผังตรงนี้คู่ขนานกับภาพวันที่โดนจับวันนี้เนี่ยนะฮะตอนเช้าตรู่เลยปฏิบัติการเขาชื่อปฏิบัติการอะไรนะที่กองปราบวันนี้มีไหม
Take down มาเฟียเรียกว่าหนุมานกองปราบลงไปเอง
นี่ คุณผู้ชมครับแล้วการลงปูพรมครั้งนี้แน่นอนนะฮะกำนันสารวัตรระดับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่โดนจับเนี่ยประเด็นก็คือเมื่อกี้เนี่ยคุณกรรักให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่ามันมีเรื่องทวงเงินจริงแต่พี่ไม่ได้อยู่ในวันที่หมีขาวโดนยิงหัวเนี่ยนะฮะปรากฏว่าตำรวจให้ข้อมูลมาว่าหมีขาวไปทวงเงินกรรักใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วเกิดปากเสียงกันเห็นบอกว่าคุณกรรักเลยไม่พอใจไปประสานคนรู้จักทั้งระดับคนนู้นคนนี้เนี่ยนะฮะตามที่เห็นในผังแล้วก็เกิดการยิงกันขึ้นแต่วันนี้ทุกคนที่โดนออกหมายจับปฏิเสธกันหมดนะฮะสำหรับเหตุการณ์นี้เอ้าประมาณนี้แหละครับผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราติดตามกันมาตั้งแต่
อืม ค่ะ
25 กุมภาเดี๋ยวขึ้นเพจระยะเวลาที่จับกุมหน่อยได้ไหม ระยะเวลาทั้งหมดเลยเนี่ยถ้าดูจากการจับกุมนะฮะในคดีนี้ที่โดนทั้งระดับสารวัตรใช่ไหมและโดนทั้งระดับกำนันแล้วก็เลขานายกคุณผู้ชมครับทั้งหมด
ค่ะ
3 เดือน 3 วัน
ใช่
กับปฏิบัติการกวาดล้างมาเฟียในวันนี้ของกองปราบเนี่ยนะครับอ่ะประมาณนี้